กราบสวัสดีทุกท่านครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับผมนพ บ่าวอีสานขึ้นถิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเฮ็ดให้ฝรั่งออกดอกนะครับ เฮ็ดจั่งใดฝรั่งจั่งสิออกดอก ลางคนปลูกมาเป็นปีก็บ่มีหมาก มีผลนะครับ บ่มีดอกมีผล เพราะว่าเทคนิคก็บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับฝรั่งนะครับ เป็นพืชที่สามารถควบคุมการออกดอกออกผลได้ง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพื่อมือใหม่นะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกฝรั่งแล้วปลูกไว้ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิมีดอกมีผลนะครับ แต่ว่าถึงสิมีก็มีบ่หลายนะครับ ออกผลบ่หลายนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ จริงๆ แล้วฝรั่งนี่ก็ ปัจจัยในการออกดอกออกผลก็บ่มีหยังครับ ก็คือบำรุงเขาให้สมบูรณ์นะครับเนาะ ให้น้ำ ให้ธาตุอาหารเขาเพียงพอ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการตัดแต่งกิ่งนะครับ สำหรับฝรั่ง แฮ่งตัดกิ่งก็แฮ่งแตก แฮ่งแตกก็แฮ่งมีดอก แฮ่งมีดอกหลาย แล้วก็มีโอกาสติดผลหลายนะครับ สำหรับฝรั่งพวกไส้ขาว พวกกิมจู หรือว่าสุยมี่ ฝรั่งที่เข้ามาในเมืองไทยโดนๆ นะครับ ก็บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการติดผลติดหยังปานใดนะครับ แต่ว่าบางคนปลูกอาจจะปล่อยให้กิ่งยาวกิ่งเฟื้อยนะครับ มันก็อาจจะเฮ็ดให้บ่ออกดอกออกผลนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิมาแนะนำวิธีนะครับ การบังคับให้ฝรั่งออกดอก ก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ หลักๆ ก็คือ หนึ่งก็คือการตัดยอดนะครับ เด็ดยอดตัดยอดนะครับ สองก็คือการโน้มกิ่ง รูดใบโน้มกิ่งนะครับ คือเฮารูดใบแก่เขาออกแล้วก็โน้มกิ่งนะครับ โน้มกิ่งให้กิ่งเขาขนานไปกับพื้นนะครับ อันนี้เขาก็จะเฮ็ดให้แตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ ประเด็นมันก็คือการเฮ็ดให้มันแตกกิ่งออกมาใหม่นี่แหละครับ แต่ว่าโน้มกิ่งนี่เขาสิแตกออกมาหลายนะครับ จะหลายกว่าการตัดยอดนะครับ ตัดยอด นี่ก็สิเฮ็ดให้แตกยอดมาใหม่จากหนึ่งกลายเป็นสองนะครับ หลังจากนั้นยอดใหม่ออกมาประมาณคู่ใบที่สามนะครับ โดยส่วนมากแล้ว สามถึงห้านี่ครับ แล้วแต่สายพันธุ์ ก็สิมีช่อดอกออกมานะครับ ประมาณสองสามช่อนะครับ สองสามคู่ ก็ประมาณบางทีก็หกช่อได้นะครับ ออกมาเป็นคู่นะครับเนาะ สำหรับการตัดนะครับ ก็มีเทคนิคอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับ นี่ครับ การตัดนะครับ ก็ตัดเขียวเข้าหม้อน้ำตาลนี่ครับ วางนี่ครับ สำหรับการตัดเอาผลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ หลังจากเขาตัดก็ประมาณอีก 5 เดือนนะครับ ก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับ แต่ว่าต้นนี้เป็นหงเปาสือต้นแรกที่ผมปลูกนะครับ ต้นนี้ผมแต่งสาวไว้นะครับ ตอนนี้ก็กิ่งใหม่กำลังออกมานะครับ เดี๋ยวก็จะได้เอาผลผลิตนะครับ อันนี้ต้นนี้เป็นการแต่งสาวเนาะ หลังจากแต่งสาวแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ดอกกำลังมา ใบก็กำลังเขียวเข้มนะครับ นะครับ ฝรั่งคันเฮาตัดแต่งกิ่งนี่เขาก็จะมีลูกมาเรื่อยๆ นะครับ คือจั่งนี่ครับ พอจากห่อไปแล้วนะครับ ผมก็มา ผมก็ตัดนะครับ ตัดแล้วเขาก็แตกออกมานะครับ พอแตกมาเห็นบ่ ประมาณ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สองคู่ใบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ บางอันก็มาสี่ช่อ บางอันก็มาหกช่อนะครับ เนี่ยครับ นะครับ นะครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ เวลาตัดแต่งแล้วเขาก็จะแตกออกมาครับ โดยที่เราบ่ต้องเฮ็ดหยังครับ สำหรับฝรั่งนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ดอกฝรั่งเขาสมบูรณ์นี่ เราก็ต้องบำรุงเขาให้สมบูรณ์ครับ คือให้ธาตุอาหารเขา แล้วก็ให้น้ำเขานะครับ ยิ่งเฉพาะหงส์ปอสือนี่ครับ ส่วนมากคันอาหารบ่พอหรือว่าน้ำบ่พอนี่ ส่วนมากเขาก็สลัดลูกนะครับเนาะ สำหรับหงส์ปอสือ แต่ว่าคันอาหารพอ น้ำพอ สภาพอากาศดีนี่ เขาก็ติดลูกดีนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยเฮานี่ก็แล้งหลายครับ อากาศทะลุ 40 ก็สิมีปัญหาสลัดลูกคือกันครับ สำหรับหงส์ปอสือหน้านี้นะครับ หลักสำคัญคือต้องตัดแต่งกิ่งนะครับเนาะ ถ้าอยากให้ดอกมา สามารถคอนโทรลได้ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ ได้เก็บลูกขายเลยครับ 5 เดือน หลังจากตัดแต่งไปแล้วนะครับเนาะ 5 เดือน 5 ถึง 6 เดือนนะครับ อันสุดท้ายแล้วตอนเราห่อมันก็สิแล้วแต่อุณหภูมิเนาะ คืออย่างช่วงร้อนๆ คืออย่างช่วงเนี่ย ปกติแล้ว 2 เดือนจั่งสิสุกนะครับเนาะ สำหรับไส้แดง แต่ว่าบางทีก็เดือนกว่าๆ ก็แก่แล้ว เขาเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ มันสุกไวนะครับ บางทีก็สุกแดดก็มีครับ ต้องให้น้ำเพียงพอนะครับ สิบรรเทาการสุกแดดได้ แล้วก็ห่อด้วยถุงแล้วก็ทับด้วยกระดาษ ทับอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กระดาษนี่ต้องสองแผ่นพุ้นนะครับ จั่งสิเอาอยู่นะครับ สำหรับหน้าร้อนเนาะ ร้อนคักอีหลีประเทศไทยเฮา ช่วงนี้นะครับ นะครับ คันเฮาตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆ มันก็สิมาแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ นะครับ นี่คือหงส์เป่าสือนะครับนี่ พันธุ์ใบหนา ใบกลม ใบใหญ่นี่นะครับ จริงๆ ผมก็ไว้หลายโพดคือกันครับ ช่วง แต่ว่าก็ทยอยเก็บผลไปขายนะครับ ต้นเก็บไปหลายแล้วเนี่ย สำหรับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ตัดยอดแล้ว ต่อไปก็โน้มกิ่งนะครับ ก็คือถ้าเฮาบ่ตัดยอด เฮาก็ ให้รูดใบแก่นะครับ รูดใบแก่ออกแล้วก็โน้มกิ่งลงมานะครับ ให้ขนานกับพื้นนะครับ โน้มลงมาขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็หาฟางหาหยังมาผูกไว้ก็ได้นะครับ ผูกไว้ให้เขาโน้มมาจั่งซี้นะครับ แล้วเขาก็จะแตกคู่ใบออกมาใหม่นะครับ แตกคู่ใบออกมาใหม่เกือบทุกข้อตาเลยครับ แตกออกมาเยอะมากเลยนะครับ คันเขาโน้มกิ่งมาแบบนี้ รูดใบแก่ออกก่อนนะครับ แล้วก็สิตัดยอดซอยนิดนึงก็ได้ครับ กิ่งพวกนี้ผมก็ตัดผลผลิตไปขายไปแล้วครับ ห้อย นี่ครับ ผมให้เบิ่งจำลองนะครับ ตัวนี้บ่ได้โน้มนะครับ แต่ว่าเกิดจากไว้ผลหลายโพดนะครับ มันก็รับน้ำหนัก มันก็เลยกิ่งก็เลยเป็นการโน้มกิ่งไปในตัวนะครับ นี่ครับ เห็น ก็สิมีกิ่งใหม่แตกออกมานะครับ ก็สิมาพร้อมลูกเลยนะครับ เห็นบ่ นี่คือเป็นการโน้มกิ่งนะครับ คือเฮามีกิ่ง หาฟางมาผูกจองไว้ให้กิ่งมันขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็รูดใบแก่ออกนะครับ เขาก็สิแตกออกมานะครับ แตกออกมาแบบเกือบทุกข้อตาเลยแหละครับ หลังจากนั้นก็สิดอกมาเต็มเลยครับ นี่คือการเฮ็ดดอกแบบโน้มกิ่งนะครับเนาะ ก็มีสองวิธีก็แล้วแต่ไผมักนะครับ บางคนเขาก็มักทรงพุ่ม เขาก็สิตัดยอด ตัดกิ่งเอานะครับ แต่ว่าคันอยากให้ได้ผล ให้ได้หลายๆ นี่ก็โน้มกิ่งนะครับ แต่ว่าโน้มกิ่งมันก็สิหลายขั้นตอนนะครับ ลำบากในการหาเชือกมาโยงนะครับ แต่ว่าตัดแต่งเอามันก็สิสะดวกกว่านะครับนะ ทรงพุ่มก็สิสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไผมักนะครับ เฮ็ดได้ทั้งสองวิธีนะครับ สำหรับการเฮ็ดให้ฝรั่งออกดอกออกผลนะครับ บ่มีผิดมีถูกนะครับ มันตัดยอดก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้แมงจีนูนก็หลายแน่นะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังเขานะ ก็ปล่อยนะครับ ผมจะฉีดพวกชีวภัณฑ์นานๆ ฉีดทีนะครับ เพื่อบ่ให้มีพวกเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ย เพลี้ยแป้ง พวกอันนี้นะครับ พวกรา พวกแป้งนี่ครับ สิบ่ค่อยมี ใช้บิวเรีย เมทาเลเซียม แล้วก็ใช้ BS นะครับ สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดเชื้อรานะครับ ที่ใส่นะครับ ส่วนแมลงปีกแข็งส่วนมากนี่มันก็สิเป็นแมงจีนูนนะครับ มันก็เอาบ่ค่อยอยู่นะครับ สารชีวภัณฑ์ เพราะว่ามันต้องโดนตัวเขาครับ ยามเขาฉีด เขายังสิเอาอยู่นะครับ แต่ว่าเขามาฉีดก็บ่เห็นโตนะครับ ตอนฉีด ครับ สวนผม น้ำก็บ่มีแล้วครับ ปีนี้แห้งคัก ส่วนเทิงเพิ่นก็สิหลายแหน่ สำหรับสวนผมนี่ก็ประมาณ 200 ต้นได้อยู่ครับ แต่ว่าก็สิปลูกเพิ่มอีกอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งต้นที่ผมบ่ได้ตัดแต่งเนาะครับเนาะ ผมบ่เอาลูก ผมเอาไว้ตอนกิ่งนะ ต้นนั้นมันก็สิบ่ค่อยมีดอกมีผลปานใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ครับ ต้นนี้สูงเลยเนี่ย อายุปีกว่าๆ นะครับ เดือนสิงหาปีนี้นะครับ เดือนสิงหาจั่งสิครบ 2 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ปีกว่า เพราะว่าปลูกวันแม่นะครับ ผมเอาไว้ตอนนะครับ ช่วงว่าหั่นเจอลมหักไปหลายกิ่งอยู่ครับ ขนาดเอาไม้ดามยังบ่รอดนะครับ ลมแฮงหลาย หักหมดนะครับ หักลงมาเลยครับ เจอลมเข้าไป นี่ครับ โอ้ กิ่งงามๆ บวบนะครับ หักเบิดเลยครับ เจอลมเข้าไปเนาะ ขนาดใส่ไม้ดามนั่นนี่ ต้นนี้ผมบ่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจเอาไว้ขยายพันธุ์เนาะ ผมก็เลยปล่อยให้เขายาวเลย นี่คือของผลของการที่ปลูกไว้บ่ได้ตัดแต่งก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ ก็สิบ่ค่อยมีผลผลิตนะครับเนาะ เดี๋ยวผมต้องมาขอนกิ่งแล้วก็ตอนเพิ่มนะครับ เพราะว่าหาไม้มาค้ำนะครับ ปักยึดไว้ เดี๋ยวพายุมาอีกสิหักไปอีกครับ แค่นี้ก็หักไปหลายแล้วครับ หักไปประมาณหลายกิ่งอยู่ครับต้นนี้ ก็เสียดายอยู่ ต้นกล้วยนี่ก็สิได้เอาออกนะครับ กล้วยนาค จริงๆ แล้วฝรั่งเขาเป็นพืชที่ต้องการแสง 100% ครับเนาะ เขาบ่ต้องการร่มเงา แต่ว่าอันนี้ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเป็นต้นที่เอาไว้ตอนนะครับ นี่ ถ้าเราอยากได้ผลผลิตก็บ่ยากครับ คือตัดนะครับ ตัดแบบที่ผมพาตัด แล้วก็โน้มกิ่งนะครับ กิ่งใหญ่ๆ สูงๆ นะ แล้วก็รูดใบแล้วก็โน้มลงมา เอาฟางผูกไว้นะครับ แล้วเขาก็จะแตกออกแล้วก็สิดอกมาเต็มเลยครับ นี่ครับ มันบ่ตัดแต่งมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่านอกจากการตัดแต่งกิ่ง การโน้มกิ่งแล้ว ซึ่งพวกนี้จั่งใดเขาก็ออกดอกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเฮาอยากให้เขาติดลูกดี ให้ลูกเขาแข็งแรงนี่ เฮาก็ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนเสริมมันนำได้ครับ ช่วงที่เขาดอกตุ่มๆ นะครับ ก็ฉีดไปเลย แต่ว่าช่วงที่เขาดอกบานๆ นี่ เฮาบ่ต้องไปฉีดนะครับเนาะ เพราะว่าอันนี้อาจจะกระทบถึงเกสรเขานะครับ ให้เขาผสมเกสรนะครับ เกสรเขาจะได้บ่ได้ร่วงนะครับ ถ้าเราไปฉีดพ่นตอนดอกเขาบานนี่ มันอาจจะเฮ็ดให้เกสรเขาผสมได้บ่ดีนะครับเนาะ ก็ฉีดตอนที่ดอกยังบ่ทันบานนะครับ ดอกตุ่มๆ อยู่ครับ เพื่อให้เกสรเขาแข็งแรงนะครับ หรือว่าจริงๆ แล้วก็ควรฉีดเรื่อยๆ นะครับ ฉีดก่อนหน้าดอกจะบานก็ได้ครับ พวกแคลเซียมโบรอน หรือว่าจะเป็นพวกน้ำหมักฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดนะครับ หรือว่าน้ำหมักพวกปลีกล้วยจั่งซี้นะครับ พวกดอกไม้นะครับ นี่ก็ใช้ได้ดีคือกันครับ ถ้าดินเฮาดี ดินเฮาสมบูรณ์นะครับ มีการเติมจุลินทรีย์อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนมากพวกสารอาหารพวกธาตุรองธาตุเสริมนี่เขาก็มีอยู่แล้ว ก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังครับ เฮาก็ใส่ แม่นเฮาสิบ่ฉีดพวกแคลเซียมโบรอนนี่ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เพียงพอต่อไอ้พืชนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ที่จริงธาตุอาหารเขาที่ต้องการก็ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 17 ธาตุนะครับเนาะ ธาตุอาหารพืช แต่ว่าที่ใส่หลายๆก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนี่นะครับ รองลงมาก็สิเป็นธาตุรองนะครับ ธาตุรองนี่ก็สิมีแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถันนะครับ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกจุลธาตุนะครับ จุลธาตุนี่คือธาตุอาหารที่ใส่ในปริมาณที่น้อยมากนะครับ แต่ว่าหั้นขาดบ่ได้นะ พวกนี้ใส่บ่หลาย แต่ว่าหั้นขาดบ่ได้ มันบ่คือไอ้ธาตุเสริมของคนเด้ จริงๆอะควรจะเอิ้นว่าจุลธาตุนะครับ มันจะตรงกว่านะครับ คันบอกว่าธาตุอาหารเสริมนี่มันสิไปบ่เปรียบกับอาหารเสริมของคน มันสิว่า เอ้า อาหารเสริมบ่กินก็ได้ แต่ว่าของพืชบ่แม่นนะครับ มันเป็นจุลธาตุ คือบ่กินบ่ได้ <laughs> ต้องกินครับ ถ้าพืชขาดนี่ออกอาการทันทีนะครับ แม้จะใส่ปริมาณน้อย ก็อย่างไอ้พวกสังกะสีอย่างนี้ครับ คันพืชบ่ได้รับสังกะสี ใบก็จะเล็กนะครับ ใบบ่ใหญ่ เหลืองนะครับ นี่ครับ พืชต้องการบ่หลายครับ แต่ว่าคันพืชบ่ได้รับก็สิแสดงอาการทันทีนะครับเนาะ แต่ว่าปกติแล้วพวกจุลธาตุนี่เขาก็มีอยู่แล้วนะครับ คันดินเฮาดีนะครับ เฮาก็บ่ต้องเสริมหยังก็ได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หลายก็น้อยนะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากมาปลูกฝรั่งนะครับ วิธีการเฮ็ดให้ฝรั่งออกดอกนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ